วันนี้กับคลิปที่สองของวันนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์หกสี่สามนะครับ ในวันที่สี่นะครับ โอเค ใน One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตในเซิร์ฟนี้กันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมพลังอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะ ก็อันดับที่ สามสิบห้า ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผ่านด่านอยู่อันดับที่เท่าไหร่เอ่ย โอ้สภาพวิดพื้น ยี่สิบเอ็ด ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คนอื่นเวลสี่สิบสี่แล้วนะ ผมยังสี่สิบสามอยู่นะครับ โอเค คิวอันดับที่หนึ่งนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค ก็ตอนนี้มีฟูกิทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีเจ็ดคนนะครับ มีวันหนึ่งคนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวดูก่อน เอ้ยเหมือน หกคนเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าใช่ครับ มีทั้งหมดหกคนในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้นะครับ ก็จริงๆคล้ายๆเมื่อวานนะครับ ประมาณ part สองอาวุธสามดาวเนาะ คนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค เออนะชุบโอเค โอเค part สองสามอาวุธอาจจะสามดาวนะผมต้องรอดูคุณวันนะครับ ว่า damage จะเท่าไหร่นะครับ อาจจะจัดอาวุธสามดาวหรือเปล่านะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของกิลนะครับผมอ่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พลังทุกคนขึ้นแสน up หมดนะ ผมน่าจะไม่ได้เคลียร์ใครออกนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวค่อยรอว่ากันพรุ่งนี้ใหม่นะครับ พลังอยู่ที่หนึ่งแสน up หมดเลยเนาะ โอเค คนอื่นบางคนก็สองแสน สามแสนนะ ถือว่าแจ๋วจัดเลย ก็ที่ผมบอกนะครับ ก็พลังน่าจะขึ้นแสนหมดนะ ก็น่าจะไม่ได้เคลียร์ใครออกนะครับ โอเค ส่วนวันเช้าวันนี้นะครับ ผมได้อะไรมาเอ่ย ผมได้คิงมาครับ คือมันเป็นตัวที่แบบ มันเหมือนจะดีนะครับ แต่มันใช้บอดี้นัมเบอร์ ก็ผมตอนนี้ได้ เอส อาร์ มาทั้งหมด สิบ ตัวแล้วนะ ก็เหมือนจะเยอะนะครับ แต่ว่ามีใช้ได้จริงๆนะมีดาร์กชายทะเลลึกเนี่ยใช้ได้ โกเคสึใช้ได้ โจเซ่นะครับ มีใช้ได้สี่ตัวนะที่เหลือ ถือว่ายังกิ๊กก๊อกอยู่นะครับ ยังใช้ไม่ค่อยได้นะ เออ สุ่มไปทั้งหมดตอนนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โลนะครับ ก็เดี๋ยวผมว่าจะอัดคลิปอีกทีคือตอนสุ่มตัวม่วงสิบใบเลยนะ หมายถึงว่าอัด อ๋อ มันแจกวันที่สิบสี่ใช่ไหมก็เดี๋ยววันไหนดวงดีก็น่าจะลงนะครับ วันนี้ดวงไม่ดีก็เลยน่าจะไม่ได้ลงตอนสุ่มนะ ส่วนตัวม่วงนะครับ เหมือนกันนะครับ สุ่มมายี่สิบสามใบนะครับ ไม่มีทองแตกมาสักทองเดียวเลยนะ ก็ยังถือว่ายังไม่ออกนะครับ แต่ว่าขอเป็น ผมไม่ว่าอะไรหรอก ถ้าจะไม่ออกเนี่ย แต่ขอเป็นทองแรกที่ออกก็คือลูกแก้วทะเลนะ ออกมาปุ๊บถือว่าคุยกันยาวอ่ะบอกเลย เพราะว่าเห็นที่ผมตบจากตบกับเจ้าหยวนโจไว้นะครับ ทะเลลึกเนี่ยชนะหมดเลยนะครับ ตัวมันตัว damage นะ ใช้แทน ยู อาร์ บางตัวเอ่อพอใช้งานได้นะ อืม ก็วันนี้นะครับ มีน้องนะครับอ่าอยากจะลองอีกหนึ่งทีนะครับ อยากลองหมัดโกเคสึใช่ไหมน้องชาย เดี๋ยวผมจัดการให้เลย กัตสุนะ มา เขาบอกเขาเปลี่ยน line up ทีมแล้วเนาะ พลังเขาเยอะกว่าผมสามเอ่อสามพันนะ โอเค ขออนุญาตเลย ชึบตีไปเลยนะฮะ แล้ว Justice Crash จากฝั่งของเขาเข้ามาก่อนเหมือนเดิมนะครับใส่จีนอสนะแล้วผมยิงสวนกลับคืนไปด้วยระเบิดปืนจากกลยิงเข้าไปหก target แสนห้านะครับตอนนี้ติดโอ้พอยไปห้าตัวนะแล้วลูกเตะ จากโจเซ่จะเป็น skill เข้าไปนะครับแสนเก้านะครับแถวหน้าเขาล่วงไปแล้วแล้วเตะเข้าไปจากเอ่อ โกเกสึนะแล้วเตะ skill ฝั่งของเขาเข้ามานะครับที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับที่สนามพลังไปสองตัวแล้วไล่โจมตีจากราชาใต้ดินนะจากนั้นระเบิดปืนจากกลเข้ามาที่ใส่หน้านะครับสองแสนแปดเฮ้ย ไอ้น้องคนนี้มีของว่ะ โอ้โห เรียบร้อย <laughs> โอ้โห แล้วผมยิงกลับคืนไปนะครับห้า target เข้าไปที่ ห้าหมื่นหกพัน นะครับตัวเหมือนผมเด้เลยเนี่ยเอาจริงๆนะน้องชาย แล้วจะโหลดอลอยดาร์กชายนะครับจับจีนอสทุ่มเข้าไปที่ สองพันห้าร้อย นะครับแล้วจีนอสไม่ยอมแพ้นะครับระเบิดมือจักรกลเข้ามาอีกหนึ่งที่ นี่มาช้าๆนะครับแต่ชัวร์กว่านะ damage แรง <laughs> แรงกับผมเยอะจัดเลยอ่ะเออจับทุ่มเข้าไป สามพันเจ็ดร้อย นะครับ เออมาแล้วจับ เอ่อร่างโคลนทุ่มไหมนะครับ แบมเข้าไปนะยังไม่ตายด้วย เออแล้วยิงระเบิดปืนจักรกลอีกหนึ่งรอบกลับคืนมานะครับที่สาม target หนึ่งแสนเรียบร้อยแพ้ไปโอ้โหน้องตัวแรงมากเลยว่ะ ขยันคลิปมากสู้ๆนะครับ ขอบคุณครับ โดนโดนเรียบร้อย โดนเรียบร้อย แต่น่าจะลงแต่ผม ทำไมนะผมลงคลิป หกสามหกก่อนนะหกสามหก ก่อนนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวผมไปหาตบคนในเซิร์ฟอีกหน่อยหน่อยอีกดีกว่านะครับ โหตอนนี้ไซตามะวิดพื้นเอาเรื่องอยู่นะครับ เอาเป็นคนที่อันดับใกล้ๆกับผมดีกว่านะครับโอเค ก็ อยากให้ผมตบเหมือนเดิมนะทักมาได้นะผมจัดให้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะจะตบผมตลอดนะไม่ได้ทักมาหาผมเนี่ย มา คุณไม้นะจริงๆก็ทักมาหาผมนะครับว่ากิวว่างหรือเปล่านะแต่ว่าต้องบอกตรง <laughs> คือกิวตอนนี้มันยังเต็มอยู่นะครับก็ยังไม่อยากเตะใครเนาะเพราะว่าเขายัง active มันอยู่นะครับ ฟันขึ้นมานะไม่หนึ่งแสนนะครับผมติดเผาไว้ไม่หนึ่งตัวนะแล้วเขาใช้เป็นคอบาคูซันนะครับ แล้วระเบิดปืนจากกลใส่หก target แสนสี่นะครับล่วงไปหนึ่งตัวแล้วปืนใหญ่ศูนย์สลายตัวเป็น skill ฝั่งผมเข้าไปนะครับใส่ซิลเวอร์แฟงนะโอเค บ้งเออใช่คนที่มาทักถามในช่องหรือเปล่าที่ไอ ซิลเวอร์แฟง เอส เอส อาร์ บวกเนี่ย ยิงเข้ามาโอ้โหแรงกว่าคนเมื่อกี้โอ้โห แล้วบัตรก็คือสื่อเข้ามานะโบ้งแบมบ้าง โอ้โห แล้วจังหวะนี้ต่อยเข้าไปที่ซิลเวอร์แฟงนะครับ ติดโล่ซิลเวอร์แฟงอยู่นะครับ จากนั้นก็โดนนะครับ ตายไปหนึ่งตัวนะ แล้วตาฝั่งของผมนะครับ ราชาใต้ดินพิโรธเข้าไปนะครับ โบ้งฝั่งเขานะครับ เรียบร้อยติดเผาไหม้ไปหนึ่งตัวนะ โอ้โห เสียงรบกวนเยอะมากนะครับ แต่ขออภัยด้วยนะ ผมขอจะอัดคลิปเลยนะ เดี๋ยวมันจะไม่มีเวลาอัดนะ แล้วแพ้ไปนะครับ จังหวะนี้ โอเค มาครับ เมื่อกี้จะมีเสียงล้างแอร์เข้านะครับ โอเค เรามาอัดกันต่อดีกว่านะครับ ก็เอาเป็นใครดีเอ่ย เสียใจผมอยากตบคนไทยนะ เพราะว่า <laughs> เผื่อเป็น เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูช่องเราด้วยนะ จะได้แบบ เออ โอ้โหแต่ตอนนี้วิดวิดพื้นเดือดมากอะแป๊บนึงนะ เราขอดูคนนี้หน่อย โอ้โห ฟูบุกิไม่อยากยุ่งด้วยเลย มันพัดทีเดียวหายหมดเลยอะแป๊บนึงนะ ทอร์นาโดอุ้ยกรอบม่วงแล้ว ขออนุญาตเอาใครดีเอ่ย คนนี้เป็นคนต่างชาตินะ โอ้โห มีคอบอมกันแล้วอะ มา ขออนุญาตเลย น่าจะเป็นพี่ในกิวเรานะครับ โอเค ติดเมส skill เข้าไปนะครับ ระเบิดปืนจักรกลยิงเข้าไปที่หก target นะครับแสนสามแล้วไม่มีใครตายอีกแล้ว เร็วแต่เบาจริงๆนะทีมของผมเนี่ย ยิงเข้าไปนะครับ ติดสนามพลังสามตัวนะครับ โอเค แล้วจังหวะนี้จีนอสนะครับ ระเบิดปืนจักรกลนะฮะ ช้าๆแต่ชัวร์นะครับ ยิงเข้ามาที่แสนเจ็ดนะครับ โอ้ยแต่เรียบร้อย โดนอะไรไม่รู้นะครับร่วงไปแล้ว แล้วเราจบเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยเราจบเลยเหรอ โอเค รู้เรื่องนะฮะ น่าจะโดนไอจีนอสที่มันตายนะครับ แล้วมันระเบิดพลังใส่ฝั่งผมนะ แล้วมันเลยระเบิดขึ้นฝั่งตรงข้ามนะครับ เรียบร้อยก็ชนะไปนะครับ โอเค ขออนุญาตไม่ตีคนที่มีฟูกิ เอส เอส อาร์ นะครับ รอผมมีก่อนนะครับ ค่อยจัดการนะ โอ้โห มาจานแดนนะ เออ ยังไงเดี๋ยวผมอาจจะ ผมมี plan อยากจะสร้างกลุ่มเซิร์ฟกับกลุ่มกิลอยู่นะ ถ้าใครอยากให้สร้างก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ เดี๋ยวผม ดูดูให้นะครับ ว่าจะจัดดีไหมเอ้ยจะทำดีไหมนะครับ เผื่อถ้าคนอยากทำเยอะเดี๋ยวผมทำให้นะครับ พายุคลั่งเข้าไปที่ สามแสนหก นะครับ ร่วงไปสี่ target โอ้โหเนี่ยพลังของไอ้ฟูบุกิ เอส เอส อาร์ เนี่ย เออ คือถ้าสุ่มดำได้ภายในสิบใบแรกแล้วได้ เอส เอส อาร์ ของฟูบุกินะ จะประหยัดเงินไปเยอะมากๆเลยนะ อืม ผมเลยแบบ เอ่อ อืม ไม่อยากจะเสี่ยง <laughs> แต่ก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะ ถ้ามีงบก็น่าจะจัดการนะครับ อืม ประมาณนี้ เออ โดนตบไปนะ โดนฟูบุกิ เอส อาร์ สอนเชิงไปนะ แล้วใครอีกดีเอ่ย มาตรฐาน สี่สิบเก้า จัดไป เฮ้ย มันมีบอมแล้วปะเนี่ย <laughs> ตีใครไม่ตีมาตีคนมีบอมนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ จีน่าผมจะยิงเข้าหรือเปล่านะครับ ยิงเข้าไปที่หก target ยิงเข้าไปนะฮะ โบ้งแสน เฮ้ย ยังเข้าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ผมมี โจเซ่นะครับตีสนามพลังไปสามตัวนะโลบอมก็มาดีครับยังพอยืนไหวอยู่นะ แล้วระเบิดปืนจากกลจากฝั่งของเขาจะเป็น skill เข้ามานะครับที่หก target เหมือนกันที่แสนแปดนะครับร่วงไปหนึ่งตัวนะ เออทำไมผมต้องไปใส่ เอช พี ให้กับตัวมันละมั้งเนี่ยเพราะว่ามันยืนไม่ไหวนะ ตะปบจากหมาเข้ามานะครับ มีทั้งหมากาโลบอมอือเอ้ยอ้าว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 โดนโดนโจเซ่ผมจัดการไปนะ กิวเรานะครับก็มีคนไทยเยอะอยู่นะ เออแต่มีเอ่อพี่เวียดนามมาคนหนึ่งนะครับเสียดายนะครับพี่เขาก็อยากให้สร้างแชทนะครับสำหรับของเขานะครับแต่ว่าเซิร์ฟนี้คนเวียดนามมีไม่ค่อยเยอะนะครับใช่คนต่างชาติก็ผมมองว่ามีอยู่ประมาณสิบคนนะครับในกิวของเราเนาะ ใช่จังหวะนี้นะครับระเบิดปืนจักรกลยิงเข้ามานะครับที่สี่ target นะครับแสนหนึ่งนะเรียบร้อยขอกดข้ามเลยนะครับก็ยังพอต่อกรกับคอบอมได้อยู่นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปในวันนี้นะครับท่านเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าฮะในวันที่ห้าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาดูกันนะครับ